สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมและช่องกนก Channel อีกครั้ง พร้อมกับสินค้าคุณภาพดีมาแนะนำให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รู้จักกับหัวพ่นหมอกรุ่นใหม่ รหัส สามเจ็ดสี่ หนึ่ง โอ เอฟ และรหัส สามเจ็ดสี่ หนึ่งสี่ โอ เอฟ เจ้าหัวพ่นหมอกตัวนี้เนี่ยมาพร้อมกับคุณสมบัติหัวสีส้มที่สามารถใช้หมุนเพื่อปรับความละเอียดของหมอก และยังสามารถใช้เปิดปิดหัวพ่นหมอกเมื่อเราถอดฝาสีส้มออกมาก็จะพบกับฝาครอบพลาสติก ซึ่งฝาครอบตัวนี้มีหน้าที่ที่บีบอัดน้ำให้กลายเป็นหมอก นอกจากจะทำให้กลายเป็นหมอกแล้ว ยังสามารถถอดออกมาล้างทำความสะอาด เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างกันเลยครับ สำหรับหัวพ่นหมอกตัวนี้มาพร้อมกัน สอง รุ่น คือรุ่นรหัส สามเจ็ดสี่ หนึ่ง โอ เอฟ และรหัส สามเจ็ดสี่ หนึ่งสี่ โอ เอฟ ขนาด หก มิล ตัวรหัส สามเจ็ดสี่ หนึ่ง โอ เอฟ ตัวนี้จะเป็นหัวพ่นหมอกทางเดียว ส่วนรหัส สามเจ็ดสี่ หนึ่งสี่ โอ เอฟ จะเป็นหัวพ่นหมอกลักษณะ สี่ ทาง จะทำให้น้ำฟุ้งกระจายรอบทิศทางมากกว่า นอกจากจะทำมาให้สามารถหมุนปรับความละเอียดของหมอกได้แล้ว ยังมาพร้อมกับขาต่อขนาด หก มิล เจ้าขาตัวนี้สามารถใช้ต่อกับข้อต่อลม fitting lock ขนาด หก มิล รหัส สามเจ็ดสี่ หนึ่ง ดับเบิลยู เอฟ ซึ่งเจ้าข้อต่อลมตัวนี้เนี่ยสามารถใช้คู่กับสายไมโครขนาด สี่ทับหก ตัวหัวยังสามารถหมุนเพื่อเปิดและปิดและใช้เพิ่มความละเอียดของหมอกได้ในกรณีที่มีสิ่งสกปรกหรือเราไม่ได้ใช้ตัวกรองน้ำทำให้มีสิ่งสกปรกอุดตัน ก็สามารถถอดฝาสีส้มออกมา แล้วใช้ไขควงหรืออุปกรณ์ที่มีปากแบนงัดฝาครอบพลาสติกออกมา แล้วทำการเปิดน้ำชำระล้างหัวพ่นหมอกและฝาครอบพลาสติก เมื่อทำการล้างเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบกับเหมือนเดิม เจ้าหัวพ่นหมอกสีส้มเนี่ยจะใช้แรงดันตั้งแต่ ศูนย์จุดห้า ขึ้นไป สูงสุดสามารถต่อได้ถึง เก้า ตัว พูดได้ว่าปั๊มน้ำที่ใช้กันอยู่ในบ้านทั่วไปก็สามารถใช้ได้ และหากท่านใดที่ต้องการต่อในระยะที่ไกลขึ้น จำนวนหัวที่มากขึ้น ก็สามารถใช้ปั๊มแรงดัน เพื่อทำให้น้ำมีแรงดันที่แรงกว่าเดิม ทำให้หัวพ่นหมอกสามารถต่อได้ไกลขึ้น และจำนวนหัวก็จะเพิ่มมากขึ้นตามแรงดันของน้ำ เอาละครับ สำหรับผู้ชมท่านใดที่สนใจสินค้าของทางกนกโปรดักต์สามารถติดต่อและสั่งซื้อสินค้าได้ทางช่องทาง Facebook กนกโปรดักต์ Line กนกโปรดักต์ และเว็บไซต์ของทางกนกโปรดักต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลย และนอกจากนั้นยังสามารถติดตามสินค้าใหม่ๆของทางกนกโปรดักต์ได้ทาง Lazada Shopee ของกนกโปรดักต์ และอย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดชมคลิปดีๆ และสินค้าดีๆจากทางกนกโปรดักต์ และหากผู้ชมท่านใดมีความสนใจหรือต้องการคำปรึกษาเกี่ยวกับระบบน้ำและระบบการเกษตรสามารถติดต่อมาทางที่อยู่ด้านล่าง สำหรับวันนี้ผมและช่องกนกโปรดักต์ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ